ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอสูตรการน้ำยาเร่งดอกเปิดตาดอกแล้วก็บำรุงดอกของจะสำหรับจะใช้เมลอนนะครับ เอาไปใช้ใช้ในเมลอน ก็ที่อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีเนี่ยครับ เครื่องเครื่องดื่มชูกำลังหนึ่งขวดยี่ห้อใดก็ได้ มันก็จะมีพวกวิตามินแล้วก็เป็นน้ำตาลในการช่วย แล้วก็จะเป็นผงชูรสครับผงชูรสยี่ห้ออะไรก็ได้ อัตราการใช้ก็ไอ้นี่หนึ่งหนึ่งกรัมต่อน้ำหนึ่งลิตรไอ้นี้ก็หนึ่งซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับ ก็ใส่แล้วก็ผสมหนึ่งกรัมก็ ประมาณครึ่งครึ่งช้อนชาใส่ไปเนี่ยแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังหนึ่งซีซีก็ประมาณครึ่งช้อน ครึ่งช้อนชาเหมือนกันใส่ไปโอเคแล้วก็ใส่น้ำหนึ่งลิตร แล้วก็ไปพ่นตอนเช้า ตอนที่ปากใบยังเปิดอยู่ครับ ก็ใช้ได้ทุกพืชผลนะครับ ไม่เฉพาะเจาะจงว่าเฉพาะเมลอนในการบำรุงตาดอกโอเคในการพ่นบำรุงตาดอกครับ ก็จะพ่นล่วงหน้าก่อนก่อนถึงข้อแขนงที่ที่เราต้องการเนี่ยประมาณห้า ห้าถึงเจ็ดวันนะ อย่างเช่นอันเนี้ยผมก็นับไปผมจะไว้ข้อที่สิบ สิบเอ็ดเลย เพื่อชดเชยช่วงที่ต้นไม่สมบูรณ์ตอนแรกๆที่แดดไม่มีเลยครับ อันนี้ก็ถ้าเป็นช่วงข้อที่สิบเอ็ดตอนที่มันออกข้อหนึ่ง สอง สาม ข้อที่สาม สี่เนี่ยเริ่มปิ่มๆมาเนี่ยผมก็จะเริ่มพ่นตั้งแต่ครั้งนั้นเรื่อยๆมาแล้วสักสามวันครั้งเนี่ยผมก็พ่นมาเรื่อยๆแล้วจนมันถึงแขนงที่เราต้องการเนี่ยเราก็จะไว้เราก็จะพ่นเรื่อยมาสาม สามวันเนี่ยโดยโดยเวลาที่เราพ่นน่ะพวกธาตุอาหารต่างๆเราจะพ่นเฉพาะช่วงเช้าเป็นช่วงที่ปากใบมันเปิดเงี้ยอย่างเงี้ยมันจะมีสังเกตง่ายๆก็คือมีน้ำค้างมันมันจะออกตามปากใบเนี่ยคือช่วงช่วงที่ปากใบมันเปิดก็คือตอนเช้านี่แหละก็เนี่ยก็คือฉีดพ่นบางๆเนี่ยก็ฉีดเป็นละอองบางๆเนี่ยลักษณะนี้เป็นใช้อย่างนี้ทุกต้นนะครับ ก็เป็นการบำรุงบำรุงดอกขยายตาดอกเนี่ยครับประมาณนี้เพื่อให้มันมีความสมบูรณ์ที่สุดของ ในการถ้าถ้ามันสมบูรณ์ดอกสมบูรณ์เนี่ย ตอนที่มันขยายลูกมันก็จะทำได้ดี อัตราการขยายการโตเนี้ยมันก็จะดีดีกว่า โอเค นี่ก็เป็นคลิปสั้นๆในการใช้สูตรเอ่อ เอ่ออะไรอะ ผงชูรสกับเอ่อเครื่องดื่มชูกำลังครับในการบำรุงดอก ฉีดพ่นทุก สามถึงสี่ วันครับ ตั้งแต่ตั้งแต่ข้อที่ที่ผมบอกล่วงหน้าสัก ห้า วัน โอเคขอบคุณมากครับ